ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ยิงแม่งก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ
เปิดก่อน
อ๋อ
มันติดมันติดมันติด
มันติดมันติดมันติด
เราถอยดีกว่าเราถอยดีกว่า
ถอยถอยดีกว่าแม่งถอยถอย
เขาบอกว่าให้เรายิงแสงไฟเพื่อล่อมันออกไป เนี่ย ว่าให้เรายิงแสงไฟเพื่อล่อมันออกไปเพื่อล่อมันออกไป
เพื่อล่อมันออกไป
ดี เฮ้ย
ไงเห็นปะ
มันจะไม่เห็นเราเหรอมันจะไม่เห็นเราใช่ไหมแฟน
รู้มัน รู้มันมาตามแสงหรือเปล่า มันมาตามแสงมันมาตามแสง
เฮ้ยแฟนเขาบอกให้เราออกไป
หลบหลบอยู่หลบอยู่ ยิงแสงให้ยิงแสงให้
เฮ้ยมัน อ๋อมันจะไปทางแสงแฟนมันจะยิงไอ้ตรงที่แสงดับ เราต้องยิง
แล้วเรา
ไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวแฟน วิ่งก่อน
ไป
มันมีแค่ตัวเดียว
วิ่งไปไป
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งวิ่งก่อนวิ่งวิ่งก่อน
วิ่งไปยิงดัก โอ้โหวิ่งวิ่ง หิวหิวหิว
ตามหลังตามหลัง
หิว หิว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  ไปเราต้องยิงแสงก่อนโอ้ยโอ้โห หน้ามืดตามัว เออ
เฮ้ยมันไปหาแฟนแล้วแฟน
ไปลงแล้วไปลงเฮ้ยบูมระวังมันมา โอ้โห
ไปต่อดีกว่าแฟนรีบไปรีบไปรีบไปไอ้พวกนี้มันฆ่าไม่ตายเฮ้ยมันมาแล้ว
มาแล้ว ยิงแสงยิงแสง
โอ เคยิงแสงแล้วเอาแฟนยิง